ขยับไปดูอีกหนึ่งงานใหญ่ที่กำลังจะมีขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับนั่นก็คือการเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปค 2022 ครับประเทศไทยเรานั้นก็พร้อมสำหรับการเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิก 2022 นะครับมุ่งเน้นก็คือเรื่องของการเดินหน้าโมเดลเศรษฐกิจ BCG อย่างเป็นรูปธรรมครับ ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิกหรือว่าเอเปค 2022 การประชุมระดับผู้นำเขตเศรษฐกิจและการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องในปีนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อไทยและภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิกในหลายมิติโดยไทยให้ความสำคัญกับการปรับตัวและฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 ผ่านแนวคิดเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลที่เปิดกว้างสู่ทุกโอกาสด้านการค้าและการลงทุนส่งเสริมการรวมตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเพื่อความเชื่อมโยงฟื้นฟูการเดินทางที่สะดวกปลอดภัยทำธุรกิจด้วยความรับผิดชอบสร้างความมั่นคงทางอาหารและการเกษตรเพื่อความเป็นอยู่ที่ดี นอกจากนี้นะครับบทบาทของไทยในเวทีเอเปกกับการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิกอย่างยั่งยืนนั่นก็คือโมเดลเศรษฐกิจ BCG ถือเป็นผลลัพธ์สำคัญครับที่คนไทยและคนในภูมิภาคจะได้ประโยชน์ในระยะยาวจากการค้าจากการลงทุนที่เอื้อต่อทุกกลุ่มเพิ่มโอกาสการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่ละทิ้งการทำธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสร้างสมดุลในทุกด้านครับ